หรือเปล่า ใช้ได้ละ คุย ด่าไงด่าเขาเรียกว่าด่ากูไม่ได้ว่า กูไม่ได้ด่ากูว่า แอปนี้เนาะเนี่ยเห็นได้หลายโลโก้นี้มันเท่นะเนี่ย คนที่แบบอยากทำการ์ตูนแบบ การ์ตูนแบบติ๊กมันแบบมีงงมีเนื้อมีตรงมีตาเนาะ ก็สามารถทำได้เนาะแบบเนี้ย แล้วก็ คนที่ ทำไม่เป็นเนาะหรือว่าอะไรไม่เป็นเนาะมันจะไม่มีภาษาไทยให้เนาะ แอปต่างๆมันก็จะไม่มีเนาะส่วนตอนที่เข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ก็คือถ้าเราอยากเพิ่มหน้าตาเนาะอยากทำหน้าหน้าตาเองก็ให้กด ตรงเออตรงเดี๋ยว ตรงไหนวะ สวัสดีครับผม มันจะเป็นไอ้นั่นเนี่ยไอ้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เลยครับเออแล้วกดตรงนี้นะครับก็ จะเป็นการสร้างตัวละครใหม่นะหรือตัวละครหรือกดตรงนี้ก็ได้นะ กดในนี้คือมันจะมีตัวละครที่เราเล่นอยู่เมื่อกี้เนาะ แล้วก็ทำลูกกระตุยลูกกระตาได้เลยเนาะ ลูกเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้อย่าดูลิขสิทธิ์อีกกู อ่าแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาสอนทำนะผมจะมาสอนถือดาบมันเองเนาะที่ผมโง่ตั้งนานเนาะแล้วของที่กูโหลดมาโคตรเยอะเลยเออ อีกอย่างหนึ่งเวลาจะโหลดของหรือโหลดแบบเราขี้เกียจทำลูกตาหรือว่าทำตัวละครเองก็กดตรงนี้ครับ มันก็จะให้เรากดเยเอ๊ะไม่ใช่กด yes ไปเนาะมันคล้ายๆกันว่ะยอเอดอเนี่ยมันคล้ายๆกัน โอ้ยวันคริสต์มาส ก็พิมพ์ได้เนาะอย่างเช่นอยากได้ดาบก็พิมพ์คำว่าเดี๋ยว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  โว้ย ถูกไหมวะกูพิมพ์ยังเนี่ย ไม่เห็นเออโอ้โหพิมพ์ผิดไม่ใช่ มันต้องเขียนแบบนี้ก็เวลาจะเอา เหี้ยอะไรเนี่ย กูว่ากูยังแบบนี้มันคงจะดีกว่านะเป็นแนวตั้งอ่ะเป็นแนวนอนมันไม่ค่อยดี เนี่ยผมก็จะมีของดาบอะไรแบบนี้ให้เนาะอุ้ยปืน นี่พระอาทิตย์ กับก้อนเมฆเนาะ ไม่เอาก่อนแล้วกัน ค่อยเอา นี่ครับมันก็จะมีหลายอันแล้วแม่งก็ต้องเข้าใหม่เนาะอ่าท่านเราจะมาสอนถือดาบกันนะ ส่วนเพื่อนผมนะในแชทอะถ้าถ้ามันไม่เข้ามาดูมันก็โง่ไปอะผมสอนได้ผมสอนประมาณนี้ได้อย่างเดียว อยู่ไหมเนี่ยไม่รู้อยู่ไม่อยู่ ถ้าอยู่อ่ะดูให้จบเอ้ยดูดูดูให้เสร็จ จะได้รู้ว่าการถือดาบมันถือยังไงเพราะว่าเพื่อนผมก็ทำการ์ตูนนี้ขึ้นมาด้วย ก็คือสองคนอ่ะปาทูกับเปอร์อะไร คือ มันมีให้ถือดาบแล้วกูก็โง่แล้วผมก็ยังไม่รู้ไง ผมสอนแล้วนะเนี่ยถือว่าผมสอนแล้วนะเพราะว่าเขาไม่เข้ามาดูก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเข้ามาดู อ่ะเราดาบออกมาก่อนนี่ครับจะเป็นดาบเนาะ อ๋อมันใหญ่ๆหน่อยเปลี่ยนสีไอ้เปลี่ยนสีมันเป็นสีแค่กรอบนะเอาดาบสีส้มแม่ง เวลาถือเนี่ยตอนนี้ผมทำการ์ตูนครั้งแรกหรือว่าทำแบบถือดาบครั้งแรกผมก็จะถือแบบเนี้ย คือครั้งแรกนะแล้วเวลาผมลากตัวละครเนี่ยเห็นไหมมันลากไม่ได้มันมันไม่ไปเราต้องแบบ ลากลากตามไปด้วยนะผมทำแบบมันมันจนแบบคือลากแบบเนี้ยเราต้องลากตามไปอ่ะ คือโอ้โหแบบ เซ็งเลยอ่ะ วิธีการถือเนาะให้เรากดตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างแล้วคุณจะเห็นคำนี้นะ เออแล้วกดเข้าไปนะ แล้วก็มันมันไอตรงนี้จะหายให้เรากดที่ไอจุดตรงมือนะ แปะ อ่าเอาใหม่ไหม ให้เรากดเอ่อกดจุดตรงดาบก่อนแล้วก็ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็แล้วก็กดจุดที่มือ เห็นไหมจะได้ดาบมาแล้วมันก็จะวาร์ปเข้ามือเนาะเห็นไหมถือแล้วมันก็ลากได้ละแต่แต่ว่าลากยากหน่อยนะเพราะว่าไม่ โอ้โหแบบเฮ้ยมึงตายฟบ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 อันนี้อันนี้อันนี้ผมว่าเลยละวิธีการปล่อยให้กดตรงนี้นะเนี่ยปล่อยแปะแล้วก็ลากแล้วก็ เก็บเนี่ย มันก็จะค้างอะ ก็ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยเออประมาณนี้แหละแล้วก็ผมก็จะผมไม่ได้มาสอนทำนี่ ผมจะมาสอนถือดาบแค่นี้แหละถ้าทำเป็นคลิปผมก็ต้องใช้เวลาตัดต่อ ขี้เกียจตัดต่อเลย live stream ไปก่อน เนาะ เออ ลองแล้วลองทดลองแบบถือดาบสองดาบดิ ลองลองลอง เอาดาบเขียวแล้วกัน กับเอ้ กับเสกดาบไอ้นี่มา คือดาบส้ม เนี่ยให้มันเข้าหน่อยเดี๋ยวผมขอปรับ ให้มันมีเออแสงหน่อย นี่ แบบสีจ้าจ้า ดาบจ้าไว้ดาบจ้า แต่ถ้าเพิ่มนี้มันโคตรจ้าเลย มันจ้ากว่านี้ได้ไหมเนี่ย ลืมไปมันต้องเป็น ประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสีส้มนะไม่เอาสี นั้น ถือ จำได้ไหมที่เรากดตรงนี้แล้วมันอยู่ที่มือนะ อ่าเลื่อนได้ที่เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกดนะให้เราใส่ก่อนใส่สีกัน สีเขียวเนาะ แมงจาเลย กูดูว่าดาบสโลไลไอสโมไล นี่นะมันก็จะเข้ามาแล้วนะเราก็จะใช้เบี่ยง ฟับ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 เวลาฟันแบบ ฟันแบบสองดาบทีเดียวผมฟันไม่เป็นหรอกต้องฟันแบบนี้ ไม่ได้นี่ต้องฟันแบบนี้ ทีเดียวสองดาบเราต้องฟันแบบนี้ไว้ กดตรงนี้ไปแล้วก็กดหัน แบบนี้ ลองลองอันนี้ผมทดลองใช้ดูอันนี้ผมทดลอง แล้วก็ในการ์ตูนผมก็จะได้มีการถือดาบแล้วก็ใช้ดาบไปด้วย เพราะว่าการ์ตูนกูไม่มีการใช้ดาบเลยในทั้งสิ้นเพื่อนผมก็มีนะแต่ว่าแม่งใช้กันไม่เป็น โอ้แม่งกดกระโปกเลยเหมือนแม่งหันซ้ายหันขวาปกติ ลบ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  ก็ต้องแบบ ถ้าจะใช้ดาบก็ต้อง ถือยังไงวะถือแบบข้างหลัง นี่ใช่ไหม จุบฟิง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 กูว่าอย่าเล่น ถ้าเกิดเราใช้ดาบเดียว เราลองใช้ดาบเดียวดูอะ ดาบเดียว ลองทำแบบนี้แล้วเราก็ลองทำแบบนี้ดู ตรงนี้ไปพื้นตรงนี้ ลองทำแบบนี้ ลองดู ลองทำแบบนี้ คือดาบ ฟันดาบฟันดาบ โอ้โหมันเหมือนละมันเหมือนละ ลองทำแบบนี้แบบนี้ไป เออ เฮ้ยเนี่ยมันดูดี เออมันเหมือนละมันมันเริ่มเหมือนเรื่องใดเรื่องหนึ่งละ อืม ทำแบบนี้มันไม่น่าได้นะ มึงดูดิ <laughs> ไม่น่าได้ ทำแบบนี้ไม่น่าได้เออทำแบบนี้ต่อ เอาหัวขึ้นมา แก้วหายไปเลยโอเคก็ สำหรับสตรีวันนี้นะครับแล้วก็ จบไว้ไม่เพียงแค่นี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาสอนทำการ์ตูนอีกทีนะครับไปแล้ว